อยู่ใน
ใช้ตอนที่แชร์ได้เนาะ
ได้ค่ะ
ต้องใส่ถุงขยะถุงก่อน
แล้วคนคงบอกสภาพแกเป็นไรอะ
เปิดไว้ใช่ไหมจะได้ไม่ต้องเปิดมันในฝากระเป๋า
วันนี้เป็น วันนี้เป็นคนสวยแบบสวยไม่เสร็จ
น่ารักนี่ก็ได้ เบาๆไง เดี๋ยวคนจะทักว่าพี่บุ๋มน่ารักจังวันนี้คอยดูนะ คอยดูนะ เอาสิถ้า
เอ๊ะ
พูดไม่ถูกเนี่ย
เราจะเชื่อเขาได้ไหมคะพี่ตาวันเนี้ย
คอยดูดิ
อีหยังกะ ถอยมาสักที ก่อนที่คุณแฮกจะโดนแหกหัว กินหัวกระบาล กระบาลแยกกระบาลแตก แก้วกาแฟหนูไปทางทิ้งไว้ไหนแล้ววะ
ถุงเก็บขี้หมา นั่นไงข้างใน
ที่เราไม่ใช่แก้วเดือดหรือเปล่า
โอ้ my god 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 god
อะไรจ๊ะอ๋อโอเค
โถ สนุนาเวทนา หานี้แบตหมดสวัสดีครับ อ้าวอันนี้แบตหมดเนอะ
TikTok แบตหมดแล้วครับ
ใช่จบเลย ต้องชาร์จน้องไว้ก่อน
เอา
เสียบอยู่
อ๋อ
มันติดปะ
อันนี้แล้วขึ้น
ถูกไหม
เครื่องนี้เครื่องนี้ได้อยู่อันนี้มันติดไหมวะ
ติดอยู่เนี่ยข้างหน้าขึ้นชาร์จขึ้นชาร์จอยู่
หรอ
ตรงนี้เขียนขึ้นชาร์จอยู่
ก็คงต้องให้เวลาน้องเขา มาค่ะใครมีคิวเอาไว้เล่าเซ เยอะอยู่ ถึงจะไม่เยอะมากก็เยอะอยู่ดี
นี่สายชาร์จแบตให้เอา
ยังไม่ล้างกาว ยังไม่ล้างกาว
ถุงอันนั้นเลยใช่ไหมอืม
อันนี้มันจะชาร์จนานปะหรือสายแฮกเร็วเหรอ
ไม่ครับอันนี้น่าจะชาร์จ
จบ
นี่อินนี่ไวเนี่ย
ยาวเลย
เนี่ย
เอาอันไหน
มันต้องเป็น
ก้นก้นอะ
มันต้องเป็นในนี่
เอาเหรอ
เคี่ยวใช่ปะ
อืมมันต้องเป็นของ
ตูดอันนี้ใช่ไหม สายนี้น่ากลัวถอดออกไหมเนี่ย
ใส่ไหนอันนี้เหรอ ถอดละ ทำไมล่ะ มันไม่ติดอะสาว เธอต้องให้เวลามันก่อนแป๊บหนึ่งอะ
นี่ได้ที่ไหนก่อนตอนนี้คุยกับใคร
Facebook
โอเค
ซึ่งเพจ เพจมาดามมุก engagement แย่ด้วยซ้ำ
รอแป๊บ เปิดให้ยืมพื้นที่
ซึ่ง engagement มาดามมุก แย่ด้วยซ้ำ มาค่ะ เดี๋ยวฉันแชร์เองก็ได้ สวัสดีนะคะ ใครมีคิวที่จองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้นะคะ สาว
มีแต่สายนี่วะ
ใครถามหา
โอ้สายชาร์จแบตดีกว่าวะ
พอหอยมาปุ๊บ แฮกกัดเรียนใส่กระเป๋ากล่องใส่กระเป๋าวะใส่ถุงปุ๊บก็รีบมาเปิดปั๊บเลย เพราะว่าแบบไม่ได้ละ ต้องมาเปิดซะหน่อย ซึ่งคิวก็ฉ่ำมาหยาอยู่ วันนี้มีคิวทั้งหมด
อันนี้มันสายใหม่นะเนี่ย
ห้าสิบสองคิว มาส่งกำลังใจให้ค่ะ ด้อมสิบเก้า สวัสดีค่ะ
คุณนี้มันคืออะไรคุณบุ๋ม
ไหนมาดู
สลูซี่เก่งเหมือนที่ผมจะได้ปะ
น้องเฟิร์น เป็นยังไงบ้าง
อันนี้สายนี่เป็นสายกล้อง
อุ้ยหนูสฟิงค์น่ารักมากพี่จุ๋ม
ฮะ
คนไทยเพาะหนูสฟิงค์ออกมาคือหนูหางยาวแต่ไม่มีขนนะ พี่เก่งต้องอ้วกด้วยนะ
อืมน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูดิ หนูไม่มีขนแบบสฟิงค์อะแต่เป็นหนูเฮ้ย สู
สวัสดีคนสวย
สายพันธุ์ใหม่ เลิศ อ้าวเหมือนหนังเหมือนหนังอะไรก็ไม่รู้อะ
คิดถึงพี่บุ๋ม